กลับเข้าสู่ Fisch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ใช่ครับตอนนี้เกมมันก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อัปเดตมาเมื่อวานแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อเราไปเล่น Pet Sim ถูกไหมอะมารอบนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่มานะครับ เรากลับมาที่ Surface ของเรากัน โอ้โหมัน teleport ให้เราตรงนี้เลยเหรอซึ่งก็วันนี้เนี่ยจะมีอัปเดตใหม่ขึ้นมานะ ซึ่งมันเห็นเขาบอกชื่อว่า Animals นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน โอ้โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตบล็อกกันก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องกลับไปตรงนู้นให้ได้ก่อนคือผมไป กด set up อยู่ที่นี่มาด้วยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีคนกลับมาแล้วครับทุกคนเรากลับไปได้ปะ เออเนี่ย ตรงนี้ที่มันจะมี area ถูกไหม area ใหม่ของมันนะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะไปได้ไหมอันนะ นี่ไงโอเค ข้างบนมาแล้วครับ Animal Pool แล้วเนี่ย อยู่ใกล้ๆ Terrapin Island อ่ะ งั้นก็ก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตบล็อกเนี่ย เราไปกันก่อนดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเพราะว่ามันไม่รู้มันจะอยู่นานแค่ไหน แล้วก็ไม่รู้มันอยู่แค่ Terrapin อย่างเดียวหรือเปล่านะ แต่โอ้โห มี merchant อีกแต่ merchant เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเราไป Animal Pool ใกล้ๆ Terrapin กันแล้วกันเนาะ เขาบอก near Terrapin Island นะครับตรงนี้ปะใช่ไหมคิดว่าน่าจะตรงนี้เนี่ยแหละครับทุกคนอ่ะ Animal ถูกไหมโอ้อะไรอ่ะ มี Dreamer Script อยู่ตรงนั้น โอเค แต่ก็มา เราลองสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมเราใช้ bait อะไร โอ้โห เราใช้ garbage เหรอถามจริง เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน โอเค มาครับ ลบ 15% Progress Speed เลยนะตั้งแต่แรกครับทุกคน โอเค ก็น่าจะได้สัตว์เลี้ยงใน Animal นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงแบบ ผมเรียกสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว เป็นปลาแบบสัตว์เลี้ยง เออ เป็นปลาแบบสัตว์ครับ อ่ะ นั่นแหละ เราได้ Porcu Fish ครับทุกคน นั่นอะไรนะไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ แต่แน่ๆ ตอนนี้เราเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะครับทุกคน ใช้อะไรดี อ่ะ อันนี้แบเกลไปเลยแล้วกันเนาะ มี 2 อันพอดีครับ ก็เพิ่มโชคเพิ่ม resilience ไป เพราะมันลดprogress speed ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ไม่รู้มันจะมีเบ็ดไหนที่เพิ่ม progress speed ด้วยหรือเปล่านะ แต่เหมือนจะมีแหละครับ นี่ไง อันนี้บวก 8% progress speed โอ้โอเค พูดถึงก็มาเลยนะ และเราได้zebra fishlet ครับ โอเค ได้ม้าลายครับ ปลาม้าลาย อือหืออ๋อโอเค อันนี้บวก 8 เหมือนกัน อันนี้น่าจะม้าลายเหมือนกันครับ ใช่ใช่อ่ะ ซึ่งปลาน่าจะอยู่ในนี้นะครับ limited fish animals ครับทุกคนนี่เราได้มา 2 ตัวแล้ว โอเคกำลังจะหายอีก 12 วันน่าจะอยู่ 2 อาทิตย์ครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ โห แต่ไม่รู้อันนี้อยู่นานแค่ไหนด้วยนะ เราใช้อะไรต่อดีInsect ไหม เพิ่ม lure speed เพิ่ม luck ครับทุกคน โอเค ได้มา อือหือโอ้โห ลบ 85%โอเค ลบ 85%เลยครับ คือไม่ยากนะอะจริง อันนี้ resilient เอ้ยไม่ใช่ดิ หมายถึงว่ามันไม่ได้ดิ้นปลาไม่ได้ดิ้นเยอะครับ คือดิ้นเยอะอยู่ก็คือเยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ แต่ก็ progress speed ลบตั้ง 85 ครับ เราต้องหาแบบที่มันเพิ่ม progress speed หน่อยแล้วไหมโห ไม่งั้นนี่โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค ค่อยๆก่อน ค่อยๆ ตอนนี้ เลี้ยงไว้ โอ้โห ลดทีนึง ถ้ามันแบบออกจากนี่ทีนึงนี่ลดอย่างเยอะเลยครับ โอ้โห โอ้ต้องมีสติมากๆครับ โอ้ my god โอ้โห โอ้โห <laughs> พลาดทีนึงนี่ร้องไห้เลยคือ progress ลดไปเยอะมากครับ โอเค ต้องค่อยๆอ่ะต้องดูดีๆเลยครับ โอเค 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 ขอ ใกล้แล้ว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  โอเค นั่นแหละ เลี้ยงไว้ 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 ในที่สุดครับ โอเค เราได้ sea cow ฮะ วัวทะเล และนี่คือวัวใต้น้ำของเราครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ 3,000 โลเลยนะ หู เยอะอยู่ โอเค เบ็ดของเรารับได้มากสุดเท่าไหร่อ่ะ ได้กี่กิโล ได้5อ๋อ50,000กิโล โอเค มา ใช้กันต่อครับทุกคนไปลบ 45%มาอีกแล้ว โอ้โหทำไมลด progress speed เยอะจังเลยอะฮะ โอเค มา มามารอบนี้ พีรันย่ามังครับ คืออะไรอะวัด ไม่รู้เหมือนกันอะเราตกกันต่อครับก่อนที่อีเวนต์จะหมด เห็นเขาบอกว่าน่าจะมีทุกๆ 30 นาทีนะครับ ทุกๆ 30 นาทีจะมีทีนึงอะอันนี้บวก 7% progress speed ไม่น่าใช่มาลายแล้วปะเพราะมาลายจะบวก 8 นะครับ อันนี้อาจจะแบบ เออโอ้ นี่ไง duckfin tuna โอ้โห อะไรครับเนี่ย เป็นทูน่าเป็ดเหรอ มันเป็นอัปเดตที่ปลาแปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ เพราะเป็นปลาแบบเป็นสัตว์อะโหเพื่อนเพื่อนในตัวเลยนะ ตัวแบบสีดำเลย น่าจะเป็น mutation อื่น โอ้ บวก 5%อันนี้ตัวใหม่เหมือนกันปะ สีออกไก่ปะเนี่ย ผมคิดว่าไก่ ดูเหมือนไก่มากครับ สีแบบเนี้ย เออใช่ไหมเนี่ย ไหนดูซิ โอเค cluckfin ครับ นั่นคือไก่จริงด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย เอ๊ะทำไมอันนี้ไม่มีบวกไม่มีลบอะไรเลย อ๋อ อีเวนต์หมดแล้วครับทุกคน นี่ไง ขีดหายไปแล้ว เออ นั่นไง แล้วเราก็ได้ตัวเดิมไปเลย โอ้โห งั้นเอาเป็นว่าเรากลับไปที่Moosewood แล้วก็ไปขายของดีกว่าครับ ไปขายของที่เราได้กันมานั่นแหละ โห เลเวลเราไม่ค่อยขึ้นเลยนะ เอาจริงตกพวก animal นะครับ อ่ะ คือเอาจริงเนี่ยใน Limited Fish อันนี้มันเห็นเขาบอกมันอัปเดตมา 2 อันนะนะแต่ตอนนี้เราหา Moosewood ของเราก่อน โอเค อยู่ตรงนู้น โอเค ก็มันจะมี นอกจากอันนี้ครับ มันจะมีอีกอันนึง น่าจะเอ๊ะ มันคืออัปเดตอันไหนนะ ไม่มั่นใจ อันนี้ปะไม่มั่นใจว่าคืออันนี้หรอ อันนี้ไม่ใช่คลิปแน่นอนครับ ไม่ใช่ Code Curse แน่นอน อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ Golden Tide หรอ เออ น่า เอ๊ะ Golden Tide อ่าใช่ปะแสดงว่าในนี้ไม่น่ามีแน่เลยครับ กับอันใหม่ หรือไม่ก็อาจจะมีนั่นแหละ แต่ว่าเรา มันแค่อยู่ในแบบ อยู่ใน sea ที่ 2 ซึ่งเรายังไปไม่ได้นะครับ เพราะดูเลเวลเรา อ่ะ งั้นเรามาขายของกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยเราก็น่าจะขายทั้งกระเป๋าไปก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าก็limited มันขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ได้มาอีก 1,000ถูกไหม แล้วก็จะมีของ โอ้โหทำไมของที่ขายไม่ได้เยอะจังฮะ แน่นอนครับ ลองขายนี่ไปดีกว่าไก่ครับทุกคน Cluckfin โอเคมา ไหนดูซิSell this ครับทุกคนมาได้เท่าไหร่ ได้100เดียว โอ้โห เป็นสัตว์อีเวนท์ที่แบบว่าได้เงินน้อยมาก อือหือมามี zebra ครับ อือหือโอเค sell this ครับทุกคน ขาย zebra ได้161เออมันมีตัวไหนที่มันเป็น limited อีกไหมฮะ มันไม่น่ามีแล้วครับ อ่ะ ขายนี้ไปเลยไหม มันคือตัวอะไรอ่ะ มันไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ มันน่าจะมันไม่ limited ด้วยนะจริง ตัวเนี้ยขายไปเถอะ เนี่ยได้130เอง ไม่น่ามีแล้วครับ คือเป็นอีเวนท์ที่น่าจะมีแค่แบบ ไม่นานอ่ะ แบบ30นาทีครั้งหนึ่งครับ แล้วก็น่าจะอยู่แค่แบบกี่นาทีเองอ่ะ10นาทีไหม5นาที10นาทีก็ไปแล้วครับทุกคนแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงก็จะมาอีกที อ่ะงั้นเรามาซื้อ bait กันต่อดีกว่าครับ ซื้อสัก5อันครับ เผื่อลุ้นว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะโอเค ซื้อให้ได้300บาทเลยไหมฮะ อีกสักประมาณ4อันแล้วกันนะครับ โอเค ซื้อมา นั่นแหละ มาเปิดมาให้หมดเลยครับทุกคนกดไปให้หมด โอเค ไหนดูซิเราได้อะไรบ้าง โอเค ก็ได้ bagel มา 5 อันครับ มีโอ้โห garbage ได้มาเยอะเลยมี insect ได้อยู่แล้วถูกไหมอันนี้โอ้โหอันนี้ลบโชคครับ เป็น instant catcher นะ เพิ่ม lure speed ครับ maggot อันนี้ก็ดีแต่มันลด lure speed อ่ะอันนี้ minnow มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้น่าจะดีนะ Neuro Slug ครับ เพิ่มหมดเลยยกเว้น lure speed -20นะ <laughs> โหแต่ตัวหนังสืออ่านยากมากครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะอ่ะซีวิดได้อยู่ครับ ถือว่าดีดีอยู่เพิ่มหมดอ่ะอันนี้อาจจะแค่ลด resilience เนาะอันนี้ลด resilience เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็ดีอยู่ครับ เพิ่ม lure speed เพิ่มโชคนะ โอเค มาอ่ะและนี่คืออัปเดตบล็อกครับกว่าจะได้มาดูกันนะ <laughs> คืออ่ะอันดับแรกแน่นอนครับเรามีโอโอเค เรามี Animal Hunt อะไรครับเนี่ย <laughs> มันเลื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะแต่มันคือ Animal Hunt ครับทุกคนอ่ะก็คือมันจะคล้ายๆกับว่าเป็น Hunt จากแบบอีเวนต์ก่อนๆนะครับ ก็อาจจะเช่นพวก Frightful Pools นะครับอ่ะใน Fish Flight หรือว่าใน Golden Tide อะไรอย่างงี้เนาะอ่ะซึ่งก็มันจะเกิดขึ้นทุกๆ 30 นาทีครับทุกคนอยู่ base จาก เวลาของเซิร์ฟเวอร์คล้ายๆกับ Orca Migration ของเราเลยนะครับ และอยู่เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเนาะโอเคเขาบอกว่า Animal Hunt เนี่ยมัน spawn ที่ เขาเรียกอะไรทะเลแรกกับทะเลที่ 2 ได้ครับ แต่ฟีเจอร์ในแต่ละทะเลเนี่ยreward ต่างกันอะไรอย่างงี้เนาะโอ้แสดงว่าอาจจะมีตัวที่แบบเราได้ไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ไหมแล้วก็มี Octophant Hunt ฮะคือรวมปลาหมึกกับ phan ก็คือ Elephant ไหมเป็นช้างหมึกกับช้างรวมกัน <laughs> หน้าตาน่าจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนเขาบอกว่า Octophant Hunt เนี่ยมันเป็นตัวที่ rare กว่า Animal Hunt ครับทุกคน ซึ่ง spawn เฉพาะรอบๆ Lush Grove อยู่ใน อะไรนะทะเลที่ 2 ครับ ซึ่งเราก็ยังไปไม่ได้ ฉะนั้นเราก็น่าจะต้องไป ฟาร์มเลเวลของเราให้มันได้ถึง 250 ก่อนครับเนาะอ่ะแต่ก็อ่านให้เผื่อสำหรับใครที่ไปเลเวลต่อไปได้แล้วแล้วกันเนาะเขาบอกว่า Octophant Hunt เนี่ยมันจะ spawn แบบสุ่ม ระหว่างที่มีฝนตกครับทุกคน คล้ายๆกับ Whale Migration อ๋อที่ก็น่าจะมีเฉพาะตอนฝนตกถูกไหม แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่เวลาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่เหมือนกับ Animal Hunt นะ ซึ่งก็มันก็จะมีฟีเจอร์นะครับ ก็คือ Large เป็น Octophant นะครับ ที่อยู่ตรงกลางของสระน้ำโดยที่ถูกล้อมรอบด้วย bubble นะครับ เราจะต้องตกปลาให้ได้ 25 ตัว ในบ่อรอบๆนั้นก่อน เพื่อที่จะทำให้ลูก bubble นั้นแตก แล้วก็ให้เราสามารถที่จะมีโอกาสเข้าไปจับ Octophant ได้เนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนกับ Whale Migration หรือว่า Sea Leviathan Hunt Event เลยนะครับ เพราะว่า Octophant Hunt เนี่ย มันสามารถที่จะแบบโดน spawn ได้ระหว่างที่แบบมีฝนตก หรือว่าอาจจะมี สำหรับ สภาพอากาศอื่นๆได้โดยการใช้ Tempest Totem และ One Set Totem หรือ Smoke Screen Totem ได้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะแบบก่อให้เกิดตัว Octophant Hunt เนาะซึ่งมีคนที่จะสามารถจับได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็เหมือนกับ Shark Hunt Kraken Hunt อะไรต่างๆเนาะแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆก็สามารถจับ จับพวกปลาแบบของอีเวนต์จากในสระได้นะ แต่อีเวนต์เนี่ยก็จะจบตอนที่มีคนจับ Octophant ได้แล้วนะครับและนี่อ๋อ นี่คือ Bestiary ทั้งหมดเลยนะครับ มี Main Lionfish ครับ sea cow ที่เราได้แล้วZebra Fishlet มี Salmoose ฮะ มันคือแซลมอนรวมกับมูสกวางมูสเหรอ <laughs> ไม่รู้ มี Pacu Fish ครับทุกคน Duckfin Tuna Piglet Pike Cluckfin Piranha Monk แล้วก็ Squirrel Ray ครับ โอเค อ๋อ อันนี้มีราคาบอกหมดเลย โอ้โหตัวที่แพงสุดน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ sea cow เอ๊ะ ใช่เหรอ ราคา 8,500 เลยเหรอ ฮะ ไม่น่านะ เพราะเราก็ขายไปแล้วปะเออ ไม่น่าราคาถูก เออ แพงขนาดนี้นะ อ่ะ ตัวที่เราขายแน่ๆครับ ก็คือเราเคยขายไอตัว Cluckfin ไปแล้วอ๋อแต่ได้ร้อยกว่าแสดงว่า sea cow น่าจะหายากอยู่ครับทุกคน ตัว Pacu Fish ด้วยนะ ก็ได้1,100 Duckfin ก็ได้300เองเหรอ <laughs> โอเค Piranha Monk นี่เออ ก็ได้1,600อยู่ อ๋อ แล้วก็มีใน C2 ด้วยครับ มี Parrot Fish ครับ มี Crococoy ฮะ มี Capibass ครับทุกคน คาปิบาร่าปะรวมกับ sea bass Siren Sheep ครับทุกคน มี Crabbit <laughs> Crabbit ก็คือปูผสมกระต่ายปะ Raccoona ฮะ raccoon ผสมกับอะไรอ่ะ ไม่รู้ มี Penguin what คือเพนกวินผสมวาฬใช่ปะ Kitty Fish โอ้โห อะไรครับเนี่ย มี Minnows แต่ละอย่างครับ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามี bait ด้วยเหรอ bait คืออะไร bait ที่มีโอกาสที่จะตกได้ปะไม่มั่นใจ อ่ะแต่อ๋อแสดงว่า Bestiary ของ C1 กับ C2 น่าจะแยกกันนะครับ C2 เนี่ยจะเป็นแบบพวกนี้เนาะส่วนมี Octophant ด้วยนะครับ ก็จะมี Slurp Float มี Orcanda ฮะ Orcanda คือ เอาออก้าผสมกับแพนด้าป่ะ <laughs> มี Royal Tiger Fish ครับทุกคน มี Shrimpanzee คือเอาชิมแปนซีผสมกับกุ้งอะไรอย่างงี้ป่ะ มี Flamangler อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน อ่ะ Octophant อันนี้แน่นอน หมึกผสมกับ ช้าง โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ บอกเลยเมื่อกี้ แค่อ่านชื่อปลากินกินไปแล้วกี่นาทีครับนะ <laughs> โอเค ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอAnimal มาอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันยังมาเร็วๆนี้อะไรอย่างงี้นะครับเพราะเรายังขาดอีก 1 2 3 4 อัน โอ้โห ตัวที่ยากที่สุดเรายังหาไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละ ก็เราก็ต้องรอไปครับทุกคน แต่ว่าถ้าเราไป C2 ได้แล้วเนี่ย เราน่าจะสามารถที่จะแบบตกอันอื่นได้แล้ว แต่ว่าคงไม่ใช่อีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้เราคงตกไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะเราเลเวลไม่พอครับ โอเคครับทุกคน คือตอนนี้มันไม่มานะ แต่มันขึ้นอันนี้แทนครับ Great Hammer Head Shark ครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ The Arch ครับ ซึ่ง The Arch เนี่ย น่าจะมันคืออยู่แถวๆแบบ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเอาจริงก็ใกล้ๆกับ Desolate ทางไป Desolate Deep นั่นแหละเนาะแต่ก็เออเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่งตามผมอะอ่ะแต่คือมันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนก็นี่ไงนี่ไงขึ้นมาให้เราแล้วด้วยครับทุกคน The Arch เนาะประมาณตรงนี้โหมีเพื่อนกำลังไปด้วยโอเค ซึ่งเราจะได้ไหมก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้แต่เพื่อนเรือเร็วมากเลยอะงั้นเราใช้เรือ speed กับ preferred luck ไปก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ worm ไปแล้วกันเนาะอ๋อ เอ้ย อันนี้เป็น whale migration นี่ หรือ orca นะ orca หรือ whale migration เนี่ยแหละครับ มีด้วยแล้วก็มี Great Hammer Head Shark ด้วยนะครับ เอาวันนี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าไอตัวที่ผมเคยได้เนี่ยมันดูไม่ค่อยไอ้นี่สักเท่าไหร่นะ โอเค มากันเลยแล้วกันเนาะ ดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เพิ่มเรือ speed มาสุดๆแล้วเนี่ย มา โอ้โห อันนี้ไม่ได้แน่นอน ผมว่าเพื่อนคนนี้ได้แน่เลยเขาได้เบ็ด โอ้โห เบ็ดดีด้วยครับ เบ็ดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เรือน่าจะเร็วของเขา แล้วแสดงว่าเลเวลน่าจะสูงอยู่นั่นแหละครับทุกคนเอามา เรา ก็ถือว่าเป็นการฟาร์ม XP ไปในตัวแล้วกันเนาะเผื่อว่าใน area พวกนี้น่าจะได้ของที่ดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับเอาจริงผมว่าไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า โอ้โห คือใช้เบ็ดอะไรก็แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับเนี่ย ได้แต่พวกตัวพวกเนี้ย ลบ progress speed ก็ยังไม่แม้แต่มาเลยด้วยซ้ำครับทุกคน หรือเราจะควรที่จะไปดูไอ้พวก migration ต่างๆแต่อ่ะงั้นไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ คือมันจะมีอะไรอะไรนะ พวก migration ด้วยถูกปะนี่ครับทุกคน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว แต่ คือตอนนี้ยังมี Neros Lit Bay ครับทุกคน คือเหมือนมี traveling merchant มานะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผม equip อะไรดีอ่ะ seaweed ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ น่าจะดีสุดเนาะมี pool ตรงนี้อยู่ด้วยครับ โอเค มามามาเดี๋ยวเรา โอ้โห ต้องค่อยๆดูแล้วกัน ไหน traveling merchant ยังอยู่ไหมเนี่ย อ่ะยังอยู่ อยู่ครับ อยู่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 โอเค นั่นแหละ ทีนี้เราก็มาไหนเราลองดูซิ มีเบ็ดขายดีๆไหมหรือเอ๊ะอันนี้มันใช่ traveling merchant ปะเนี่ย เออ ไม่น่าใช่นะ อันนี้ <laughs> ไม่น่า อันนี้น่าจะแค่ อ๋อ ใช่ ขายของเฉยๆครับ traveling merchant หายไปแล้ว โอ้ นี่ไง มีคนได้ great hammerhead shark แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองลงไปใน pool ข้างล่างดูไหมเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อันนี้มี Midas Rod ครับทุกคน โอ้โห ก็ไม่ดีเอาจริง โอ้โห ของค่อนข้างแย่ครับงั้นไม่ซื้อไปละเราเข้า whirlpool ดีกว่าครับ เพราะถ้าเราจะไปเอา migration อันนั้นก็คงไม่ได้แหละเนาะคิดว่าไม่ได้แน่นอนครับทุกคน เพราะว่าก็โอกาสก็ยาก เราลง whirlpool ดีกว่า เราไม่ได้เข้าไปนานมากๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะนะ มันยังอยู่ไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าอยู่แล้วครับ เออ เราหาใหม่ดีไหม น่าจะหายไปแล้วครับ ส่วน Animal นั้นก็อาจจะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่น่ามีอะไรก็อาจริงก็น่าจะอีเวนต์ตกปลาเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ อ๋อ มันอยู่นู่นแล้วครับ โอเค ผมเห็นวีแววมันนิดหน่อย ซึ่งก็น่าจะจบแล้วล่ะนะ เออ แล้วเราจะเดินทางมาทำไม มันหายไปต่อหน้าต่อตา เอาจริงก็เอาเป็นว่าผมก็คงต้องไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะ เพราะว่า Animal ก็น่าจะมีประมาณนั้นแหละเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ตกปลาไปเรื่อยๆ อาจจะแค่มีแบบพวกปลาใหม่อะไรอย่างงี้มาอะไรอย่างงี้ที่เรายังไม่ได้บ้างอะไรอย่างงี้เนาะ ก็โอเคเอาเป็นว่าก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า แล้วทำไม Terrapin Island เราถึงอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ ถูกแล้วปะเออใช่พอมูสวูดเราอยู่ตรงนี้ โอเคโอเคโอเค งั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ